ได้รับชมนะคะความตื่นเต้นความเป็นพิเศษทราบค่ะที่ได้สัมผัสกับการได้พบเจอนะคะหลายๆคนในชุมชนเนี่ย
นายยืดนายยืด
ส่วนใหญ่ก็จะรู้เลยว่าอำเภอจะมีงาน
ลองกองเงาะละมุดมังคุดน่าทานเต้าเจี้ยวก็มีมานานของกลุ่มแม่บ้านนั่นไง พอกันตั้งใจ ทุกปีนั้นมีงานใหญ่ จัดขึ้นด้วยใจศรัทธา พวกเรายินดี รับไมตรีด้วยเจตนา พี่น้องไกลไกลไม่ว่า ขอเชิญท่านมาเที่ยวเมือง
เจดีย์หลวงพ่อจิต จิตตวโรวัดภูเขาล้อมนะครับและวัดหนึ่งคือวัดปากกอสุวรรณารามนะครับ
ค่ะ ปากกอสุวรรณารามและก็ที่พลาดไม่ได้เปลือกอยู่นะคะแล้วก็
นำโดยท่านนายก
ค่ะ
ประมวลแก้วชนะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิจิตรนะครับ
ค่ะแล้วก็เรา ค่ะก็ตามมาด้วย ชัดเจนนะคะ
รักภักดีด้วยการแสดงเทิดพระเกียรติ พระบาทสม
นี่ดีงงหลาย
ขอขอบคุณท่านอำนวยพิมพ์สุวรรณท่านนี้ อำเภอนาหม่อมเป็นหนึ่งใน 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาที่มีพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ดินดีน้ำดีอากาศดีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ส่วนจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ท่านมาแทนนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับนายกนี่หัวหน้าส่วนราชการมาทั้งหัวหน้าส่วนในระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอนะครับมีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดใหญ่เราก็จัดกันที่หน้าสถานีรถไฟนาม่วงนะ
2 1เอาละครับ ครับขอเสียง งานวัฒนธรรมและของดีอำนา ตามชื่อที่เขาว่าจริงนะครับ
จริงหรือเปล่าท่ามกลางพี่น้องสื่อเดียวนะคะ
นะครับ เปิดงานนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับโดยการ เปิดนะครับไม่ยอมตัดยางวันนี้นะครับสาวงามของเรานะครับมาเยือน
ค่ะถ้า
แต่งตัวสวยมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะพี่วัดคะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะขออีกภาพ
แม่ดูตายทุกที่หรอกยายได้เลย ไปนึงแป๊บ
นะคะในส่วนของ เรื่องลือหลวงปู่ทองนะคะ ไม่เป็นรองด้านเศรษฐกิจนะคะตำบล
เนื่องจากว่า เมืองนาหม่อมของเราเนี่ยเป็นเมือง
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ